วันนี้ตาหลอยนะครับเดินทางมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณน้ำใจจากชาวจันทบุรีและชาวตราดแล้วก็บอกด้วยว่าหากมีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมาเยี่ยมเยียนอีกครั้งครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้ครับเมื่อคืนนี้เนี่ยตาหลอยนอนโรงแรม เค พี แกรนด์จันทบุรีพักอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับ
แล้วก็พอตอนเช้าก็เก็บข้าวเก็บของนี่เพื่อเตรียมที่จะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีระหว่างที่กำลังเก็บข้าวเก็บของอยู่เนี่ยก็สไตล์แกนะฮะบ้านๆ
ครับ
ก็คุยกับคู่ใจแกด้วยคู่ใจคือรถเนี่ยรถซาเล้งเอ้ยอย่าอย่างอแงนะอย่าเกเรนะเดี๋ยวกลับบ้านกัน แล้วผู้สื่อข่าวก็สังเกตไงสีหน้าแกช่วงนี้ดูดูเศร้าๆนะ
ครับ
เหมือนไม่อยากกลับบ้านหรือเปล่าแต่เอาละก็ถึงเวลาแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับสัมภาษณ์ตาหลอยครับตาหลอยบอกว่า
อืม
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมากที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีทั้งชาวตราดแล้วก็ชาวจันทบุรีมาอยู่ที่นี่ไม่กี่วันเนี่ยแต่ว่าอบอุ่นมากๆถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมาอีกนะครับ
ครับ
ผมนี่นะนะผู้เฒ่าสัญจร จากอำเภอมาถึงขอบผมขอบ ผมขอขอบคุณชาวตราดและชาวจังหวัดจันทร์ให้การต้อนรับผมอย่างดีความอบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นการที่หลับที่นอน อะไรนั่นก็ ผมไม่จะพูดไงนะว่าเป็น สุดยอดการต้อนรับของคนเฒ่าคนหนึ่งมาจากพลัดถิ่นมาจาก จากอุบลราชธานีอำเภอน้ำยืนเนี่ย มาถึงนี่ก็ มาถึงที่ว่าจะไปทั้งทั้งขาขาขึ้นจะกลับกันกลับบ้านก็ จัด ที่พักให้อย่างดีอาหารการไม่ให้ตกบกพร่องขอบคุณมากเลยขอบคุณคนที่รับส่งขอบคุณท่านน้องทั้งสองคนที่ว่าลูกหลานมันลูกหลานก็ ไม่ใช่ไปไล่ไปรับก็มีโอกาสก็จะมาเยี่ยมอีกทีหนึ่งได้หลานเด้อ
ทีนี้น้ำใจของชาวจันทบุรียังไม่หมดนะฮะระหว่างที่กำลังเดินทางเนี่ยปรากฏว่าตาหลอยไปแวะจุดตรงนี้เป็นร้านขายของฝากของที่จันทบุรีเนี่ยคือผู้สื่อข่าวก็ถามบอกตาหลอยอยากกินอะไร
ครับ
ตาหลอยบอกอยากกินปลาอีฮืองงกันใหญ่เลยทีนี้
งงเลย
อะไรอะ
ครับ
ปลาหมึกแห้งอยากกินปลาหมึกแห้ง
อืม ครับ
ทีนี้ไม่ได้ซื้อเลยฮะ คือคือยังไม่ทันควักเงินซื้อเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่ทราบว่าเอ้าตาหลอยเหรอเอามาถึงตรงนี้แล้วก็พากันเอาไม่ว่าจะเป็นผลไม้รากไม้
ครับ
อาหารทะเลแปรรูปโอ้โหเยอะแยะไปหมดเอามาให้ตาหลอยนะเพราะฉะนั้นปลาอีฮือก็ได้แล้วแหละ
อืม ครับ
แต่ไม่ไม่ต้องซื้อคือเป็นน้ำใจจากคนจันทบุรีจากพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมอบให้นี่ฮะนี่เต็มเลย
เต็มเลย
แล้วเราก็ได้ถ่ายรูปกันด้วยเนี่ยมาส่งตาหลอยกลับจังหวัดอุบลราชธานีทีนี้ระหว่างการเดินทางเนี่ยอย่างในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีก็มีทางด้านของหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีคอยติดตามดูแลความปลอดภัยให้นะครับระหว่างทางก็จะไปเรื่อยจนถึง
ครับ
อำเภอนายายอาม
ครับ
พออำเภอนายายอามก็จะเป็นรอยต่อเข้าสู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองละทีนี้ก็จะเป็นการส่งต่อไปให้หน่วยกู้ภัยในพื้นที่ของระยองเนี่ยดูแลแกต่อไปให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็จะเป็นเงี้ยเรื่อยจนถึงอุบลราชธานีแหละ
ครับ ครับ
นี่แหละฮะ